โรงเรียน Anuban Khonkaen ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียน Anuban Khonkaen สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ตั้งอยู่ที่เลขที่ สามสิบสี่ทับหนึ่ง ถนนประชาสโมสร หมู่ที่ สิบสาม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สองร้อยเก้า คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายประจวบสิริพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Anuban Khonkaen นายศักดามุสิกวัน รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานทั่วไป นายสมนึกอาจยศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ นายนิรุตนครศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานวิชาการ และนางสาวดุษณียาบุตรดานอก รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานบุคคล วิสัยทัศน์โรงเรียน Anuban Khonkaen มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดี มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ผู้เรียนทุกคนปลอดภัยและมีจิตอาสา มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียน Anuban Khonkaen ได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างจริงจังและต่อเนื่อง มีนโยบายแนวทางของรูปแบบการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ วิธีการและเครื่องมือการทำงานที่เหมาะสม และดำเนินการเพื่อให้เกิดความยั่งยืน นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ พิทักษ์ปกป้องคุ้มครองอย่างรอบด้าน ทันเหตุการณ์ ได้รับการพัฒนาในทุกมิติ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี มีความสุขและปลอดภัยในสภาพสังคมปัจจุบัน ดังจุดเน้นเพื่อการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการดูแลช่วยเหลือ คุ้มครอง เพื่อความสุขและความปลอดภัยของนักเรียน เรียนดี มีความสุข โรงเรียน Anuban Khonkaen ได้ดำเนินการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ในระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครอบคลุมทั้ง ห้า ประเด็นดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของโรงเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการสอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา โรงเรียน Anuban Khonkaen มีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน โดยระบุไว้เป็นวิสัยทัศน์และพันธกิจสำคัญ ดำเนินงานตามกระบวนการ เอ เค เค Model School in Home อบอุ่นเหมือนบ้าน เพื่อนร่วมงานดุจญาติมิตร ดูแลศิษย์ดั่งลูกหลาน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ ที่ระบุการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีคำสั่งมอบหมายงาน กำหนดบทบาทหน้าที่ และความรับผิดชอบของบุคคลที่ชัดเจน เพื่อการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ มีคู่มือ ระเบียบ แนวปฏิบัติการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติร่วมกัน รวมถึงเผยแพร่คู่มือบนเว็บไซต์ของโรงเรียน จดหมายข่าว และศูนย์ข่าวท้องถิ่น มีการนำนโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง สู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม มีข้อมูลสารสนเทศนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน รวมทั้งผลการคัดกรองนักเรียนสามปีย้อนหลังอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ จัดทำสถิติข้อมูลนักเรียนที่มาใช้ห้องพยาบาล สถิติการส่งต่อนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย มีการจัดอบรมให้นักเรียนรู้เท่าทันอันตรายหรือความไม่ปลอดภัยจากบุคคล และมีความเสี่ยงกับชีวิต เช่น โครงการขับขี่ปลอดภัย โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ รวมทั้งมีการพัฒนากระบวนการทำงานอย่างเข้มแข็ง โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการดำเนินการตามแผนงาน ภายใต้กระบวนการ เอ เค เค Model School is Home อบอุ่นเหมือนบ้าน เพื่อนร่วมงานดุจญาติมิตร ดูแลศิษย์ดั่งลูกหลานคือ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียน โดยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย มีกิจกรรมโฮมรูม ก่อนเริ่มเรียนคาบที่หนึ่งของทุกวัน มีการเยี่ยมบ้าน การสัมภาษณ์นักเรียนและผู้ปกครอง รวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สอง การคัดกรองนักเรียน โดยนำข้อมูลจากระบบต่างๆ มาวิเคราะห์ เช่นระบบ ดี เอ็ม ซี ระบบโปรแกรม School Health Hero และการใช้แบบประเมินพฤติกรรม เอส ดี คิว แบบประเมินพหุปัญญา คัดกรองนักเรียนเพื่อวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการดำเนินงาน สาม การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพและเท่าเทียมกันดังนี้ ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพนักเรียนทุกคน ทุกกลุ่ม โดยกิจกรรมที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย พัฒนานักเรียนตามความถนัดและความสนใจ กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน พี่ช่วยน้อง เพื่อนช่วยเพื่อน กิจกรรมด้านสุขภาพอนามัย และกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีแผนเผชิญเหตุ มีการอบรมการเสริมสร้างพัฒนาทักษะในการป้องกัน และเอาตัวรอดจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ และการจัดทำป้ายนิเทศและเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ต่างๆแก่นักเรียน มีการคัดกรองนักเรียน โดยครูประจำชั้นได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยจัดกลุ่มของนักเรียนออกเป็นสามกลุ่มจากเก้าด้านดังนี้ หนึ่ง กลุ่มปกติ ได้แก่นักเรียนห้องเรียนปกติ โดยเน้นพัฒนาศักยภาพ เสริมสร้างทักษะชีวิต จัดกิจกรรมเสริม เพิ่มความรู้ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน สอง กลุ่มห่วงใย เสี่ยง จัดกิจกรรมเฝ้าระวังและป้องกันปัญหาโดยครูประจำชั้นดูแลอย่างใกล้ชิด จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต ด้วยกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน และ สาม กลุ่มใกล้ชิด มีปัญหา ดำเนินการจัดกลุ่มที่มีปัญหาคล้ายกัน และดำเนินการแก้ไขปัญหาตามสภาพของปัญหาดังนี้ หนึ่ง ปัญหาความบกพร่อง คือการเรียนรู้และสมาธิสั้น โดยการจัดกิจกรรมเฉพาะบุคคล สอง ปัญหาด้านสุขภาพ โดยการส่งเสริมการออกกำลังกาย สาม ปัญหาด้านเศรษฐกิจ จัดหาและมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน เพื่อสร้างเสริมกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อน นอกจากนี้ โรงเรียน Anuban Khonkaen ยังมีนักเรียนกลุ่มพิเศษ ซึ่งเป็นนักเรียนกลุ่มที่มีความสามารถโดดเด่นพิเศษ ทั้งทางด้านวิชาการ และด้านความสามารถเฉพาะด้าน ได้แก่นักเรียน โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โครงการ English Program โครงการห้องเรียนภาษาจีน และโครงการห้องเรียนวิทยาการคำนวณเทคโนโลยีและนวัตกรรม จึงมีโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนกลุ่มพิเศษนี้อย่างต่อเนื่อง สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหา มีการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมที่สำคัญ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียนอย่างหลากหลาย ได้แก่ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการโรงเรียนปลอดภัย โครงการความปลอดภัยในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ โครงการวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมทำดีได้ไม่ต้องเดี๋ยว ของหายได้คืน กิจกรรมครูแด โครงการเข้าค่ายคุณธรรม โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน และโครงการอนามัยโรงเรียน ห้า การส่งต่อ โรงเรียนมีวิธีการส่งต่อภายในและภายนอกที่มีประสิทธิภาพ ครูประจำชั้นร่วมกับผู้ปกครองในการแก้ปัญหาโดยครูประจำชั้น ส่งต่อภายในไปยังครูที่สามารถช่วยเหลือนักเรียนได้ในแต่ละด้าน เช่น ปัญหาด้านการเรียนรู้ส่งต่อครูประจำวิชา ปัญหาด้านสุขภาพส่งต่อครูอนามัย ปัญหาด้านพฤติกรรมส่งต่อฝ่ายวินัยหรือครูแนะแนว นอกจากนั้นยังมีการส่งต่อภายนอกโดยการประสานความร่วมมือจากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นในการตรวจคัดกรองและแนะนำการรักษาสำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง ด้านการดำเนินงานความปลอดภัยในโรงเรียน จัดให้มีครูประจำชั้นห้องเรียนละ สองถึงสาม คน เพื่อการดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างใกล้ชิด มีแผนเผชิญเหตุด้านความปลอดภัย เพื่อสร้างองค์ความรู้ ฝึกประสบการณ์ทักษะ เมื่อเผชิญกับสถานการณ์จริง ภายใต้มาตรการ สาม ป คือ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม หนึ่ง การป้องกัน โดยการสำรวจสถานที่เสี่ยงต่อความปลอดภัยของนักเรียน แล้วดำเนินการแก้ไขปรับปรุงทันที สอง การปลูกฝัง มีการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจ และฝึกซ้อมการเผชิญเหตุในสถานการณ์ต่างๆ สาม การปราบปราม โดยการประสานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน เพื่อช่วยเหลือนักเรียนได้ทันท่วงที จัดตั้งคณะทำงาน เอ เค เค Model ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือในสถานการณ์ต่างๆ ประเด็นที่สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียน Anuban Khonkaen มีภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนที่เข้มแข็ง ที่ร่วมดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เช่น ชุมชน วัด สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง และเทศบาลนครขอนแก่นเป็นต้น ด้านการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย มีการส่งเสริมสนับสนุนป้องกันช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียนร่วมกับโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมให้ข้อมูล ประชุมวางแผน การส่งเสริมสนับสนุนป้องกันและช่วยเหลือด้านความปลอดภัยในโรงเรียน เช่น การประชุมผู้ปกครอง กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง การปฏิบัติงานในการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียน สำนักงานปปส.ภาคสี่ ให้ความรู้รณรงค์ป้องกันต่อต้านยาเสพติด การประสานด้านสุขภาพนักเรียนและการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพด้านต่างๆ โดยโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดที่คอยดูแลประสานงาน และให้คำชี้แนะในการดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ประเด็นที่สี่ การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความตระหนัก มีค ความรู้ความเข้าใจในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนเสริมสร้างทักษะชีวิตแบบบูรณาการ สามารถจัดกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหลากหลายภายใต้ความร่วมมือของทุกฝ่ายดังนี้ ครูเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ผู้บริหารนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับการนิเทศติดตามจากคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ประชุมวิเคราะห์หาแนวทางเพื่อนำไปปรับปรุงการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดอบรมให้ความรู้แก่คณะครูและบุคลากร เกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้วยโปรแกรม ดี เอ็ม ซี School Health Hero และการประเมินสุขภาพจิตของนักเรียน ประเด็นที่ ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้องคุ้มครองความปลอดภัยที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหามีจำนวนลดลง ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน จำนวนนักเรียนประสบความสำเร็จ ได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ นักเรียนจบการศึกษาและเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้เหมาะสมตามวัย โดยโรงเรียนดำเนินการตามมาตรฐานความปลอดภัย ตามหลัก สาม ป คือ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปรามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เป็นที่ยอมรับในด้านการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียน Anuban Khonkaen มี Best Practice ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างยั่งยืน ตามรูปแบบ เอ เค เค Model School is Home อบอุ่นเหมือนบ้าน เพื่อนร่วมงานดุจญาติมิตร ดูแลศิษย์ดั่งลูกหลาน และกิจกรรมเส้นสองสีมีวินัยสู่ความปลอดภัยในโรงเรียน ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน Anuban Khonkaen มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดี มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ผู้เรียนทุกคนปลอดภัยและมีจิตอาสา มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง